สู มื้อนี้มีหยังสิมาเว้าให้ฟัง ดิฉันก็เลื่อนต่อๆ ไปเห็นเขาเฮ็ด อันอิหยังเกาะ ตีนไก่รากชูอิหยัง ดองรากชู ดิฉันก็เลยอยากกินจ้า ก็เลยไปตลาดไปหาตีนไก่ และดิฉันก็ได้เล็บมือนางมา ความคิดของดิฉันก็คือ ดิฉันบ่มีรากชูจ้ะ มีแต่รากชีจ้ะทุกคน แล้วก็มีแถมหมูยอมานำ บ่แม่นแถมดอก ซื้อเอาจ้า หลังจากที่ได้นำตีนไก่ที่ได้มา มาย่างจ้ะทุกคน กว่าสิติดไฟติด โอ้ย ฝนตกจ้ะ หลังจากที่ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดิฉันบ่อยากพากย์เลย แต่ก็ต้องพากย์เนาะทุกคนเนาะ ในสมุนไพรนี่มีหลายอย่างนะจ๊ะ มีรากชี แล้วก็มีหอมเปรย์ มีผักชีจ้ะ มีบักพริกตำนะจ๊ะทุกคน แล้วก็มีน้ำปลาจ้า ต่อไปใส่ผงนัวจ้ะทุกคน ในความคิดของเจ้าของก็คืออยากได้สีสันแบบในต่อๆ แต่ว่าเจ้าของกินเผ็ดบ่ได้เนาะทุกคน ต่อไปใส่รสดีจ้า ตามด้วยพริกไทยป่นนะ จากนั้นก็หาถุงมือมาใส่จ้า มื้อนี้เป็นถุงมือแบบจำเป็นจ้า ถุงหิ้วสวมไปเลยจ้า ลืมบอกไป ขาดบ่ได้คือบักนาวจ้า มื้อนี้สิบ่ใส่ปลาร้าปลาแดกนะจ๊ะ เพราะว่ากินซุมื้อเอาโลด ใกล้สิได้ฉีดเข้าเส้นละจ้า หลังจากใส่เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ขยำขยำจ้ะทุกคน เป็นตาแซ่บบ่จ้า บ่อยากสิบอก พอเฮ็ดเสร็จแล้วกินเข้าไป Oh my god โยนให้หมากินเถอะ มันไม่อร่อยเลย <laughs> แต่ดิฉันจะไม่ยอมแพ้ คลิปต่อไปฉันต้องทำให้ได้แน่นอนจ้ะทุกคน
มันไม่แดง
หลังจากที่เฮ็ดเสร็จเรียบร้อย บอกว่าโยนให้หมากิน ก็บ่ได้คือเก่าค่ะ หมาบ่ได้กินจ้ะ กินเองจ้า เสียดายเนาะทุกคนเนาะ กินเข้าไปให้หมดนะ อันนี้จะพามาเฮ็ดอันไข่ทรงเครื่องนะจ๊ะทุกคน <laughs> มันรั่วออกแบบทุรักทุรักทุเล ซื้อไข่มาสี่หน่วยนะจ๊ะ แล้วก็เปาะไข่ออกมาปรุง แล้วก็กรอกเข้าไปคือเก่า ใส่น้ำลงไปนะจ๊ะ ผลสรุปผลที่ได้ก็คือ เคาะออกมาก็คือแทนแทน กรวงจ้ะ เพราะว่าไหลลงไปในไฟหมดนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจการทำคลิปด้วยเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พากย์นะคะ เป็นจั่งใดคอมเมนต์ได้นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
มันหมด มันออกนอกหมด เหลือแค่นั้นน่ะ เห็นไหม
ร้อน โอ้ย ทะเดนแดนแดนแดน เพ โอ้ยเนาะ ร้อน โอ้ย ทะเดนแดนแดนแดน เพ โอ้ยเนาะ ทำไงวะ มีอะไรผิดพลาดตรงไหน เอา เป็นยังไงนี่ หนัก หนักลงวะ หมุน วอน อะไรเนี่ย เป็นอะไรวะ